วันนี้จะพามาดูน้องพริกขี้หนูนะคะ
อัปเดตนะอัปเดต
ใช่อัปเดตค่ะตอนนี้รู้สึกว่าเครื่องจะเป็นยังไงก็ยังไม่รู้
เป็นยังไงแล้ว <laughs> โอเคเดี๋ยวเขาพาไปดูแล้วกัน
จะเทให้จนอยากย่ายแมงมุมเนี่ยสะเทือนเลย
เอ้ย
เตงเขาเห็นเตงมีเงินเข้าบัญชีอะเตงไปมาจากไหนอะ
เอ้าก็ตัวเองแนะนำให้เขาไปเล่นเกมไง
เกมของช่องไหน
ของ @55 FIFA เกมไง
อ๋อทำไมเตงเล่นเก่งจังวะเห็นเข้าตั้งเยอะ
สายเกมแน่นอนอยู่แล้ว
โหสุดยอดว่ะงั้นเดี๋ยวเขาไปโหลดก่อนนะ
จัดไปบอกเลยโอ้พลาดไม่ได้เลยกับ @55 FIFA เกมเนี่ยเขาจ่ายจริง เนี่ยเพิ่งเข้ามา 5,000 เนี่ยสบายสบายเลย
อย่าง Battle Royale เกมนี้ เซ็ตเลือกราคากันแล้วกดซื้อจำนวนครั้งที่จะส่งทหารเราไปสู้กับ monster ค่ะ เกมจะเล่นอย่างนี้ การ์ดเพชรเม็ดม่วงเนี่ย จะเป็นพลังให้กับทหารของเราได้ถล่ม monster หักล้างช่องพลังชีวิตของศัตรูแบบนี้ แต่ถ้าได้การ์ดกะโหลกแปลว่าทหารของเราแพ้น็อกเอาท์นะคะ เมื่อ monster ตายก็รับรางวัลไปค่ะ เอาช้าก่อน การ์ดทหารใหม่ถือกำเนิดแล้วตาดา นี่ไงคะ รางวัลผิดกับตาก่อนๆยังเห็นไม่ชัดเลย เกมนี้ต้องเล่นใช้เวลาสะสมการ์ดกันไปนะคะ นอกจากจะเก็บการ์ดฮีโร่การ์ดทหารก็ยังมีโหมดเกาะสมบัติที่มีมูลค่าแจ็คพอตสูงสุดถึง 100,000 เหรียญเลยทีเดียว อย่างอีเวนต์ล่าสุดทุกๆรอบก็จะ รับไปอีก 2,000 <gasps> ยอดทั้งหมดจะเก็บไว้เอามารวมกัน จุกๆไปค่ะ 5,550 เหรียญ นี่แค่ครึ่งทางกว่ามามากขนาดนี้
เห็นไหมคะน้องๆที่ @55 FIFA Game นะคะ เป็นเกมที่ใครๆเขาก็เล่นกันนะคะน้องๆ บอกได้เลยว่าที่นี่นะคะเป็นเว็บที่ใหญ่มาก เชื่อถือมั่นใจได้1,000,000%ตอนนี้นะมีเกมมาใหม่ด้วยเป็นนี้นะคะ มีเกมมาใหม่ด้วยค่ะ เป็นเกม Battle Royale ค่ะน้องๆ สนุกแล้วก็มันมากๆเลยค่ะ เราเข้าไปเล่นเกมด้วยกัน แล้วก็ไปชิงเงินรางวัลด้วยกันนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ช่องไปกือนะคะ วันนี้พี่ปายจะพาน้องมาเที่ยว
ครับผม
ที่นี่เลยค่ะ
ร้านใคร
TRC ขนอม
เอ้ยนึกว่าจำไม่ได้ซะละ
อ่ะร้านใครร้านช่างโตย
ร้านนั่นโตย
ค่ะ
อันนี้จะมาพามาดูอะไรอะครับ
ค่ะวันนี้จะพามาดูน้องพริกขี้หนูนะคะ
อัปเดตนะอัปเดต
ใช่อัปเดตค่ะตอนนี้รู้สึกว่าเครื่องจะเป็นยังไงก็ยังไม่รู้
เป็นยังไงแล้ว <laughs> โอเคเดี๋ยวเขาพาไปดูแล้วกัน
นะ
นี่โอเคไปกันเลยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะช่าง
นี่เราอยู่กับช่างโตยนะครับ
หลังจากผมทำไว้ทำเอาไปจอดเป็นรังแมงมุม
<laughs> เออ
แล้วก็เนี่ยอะไรก็ยังเพียบเลยอะไรที่ไอ้ถอดจากไอ้คันโน้นคันนี้มาเดี๋ยวเก็บใส่ให้สวยๆดีๆเลย
แฟดบิลลี่ไหมครับคันนี้
เอาใช่เลย
<laughs> อะไรเพื่อนเนี่ย
ไม่ต้องลงทุนอะไรมา
เก่าเพื่อนใหม่เราไง
ไม่ต้องลงทุนอะไรเยอะ
ไม่เก่าเพื่อนใหม่เราไม่ใช่เท่าไหร่นะคือไม่ได้เสียตังค์ด้วยนี่ดิ
ไม่เสียค่าไอ้ของคู่แรกแต่งรถมาตั้งเท่าไหร่แล้ว
<laughs> ทั้งคันอ่ะคิดเอา
ของคู่แรกเพิ่งซื้อเนี่ย
เพิ่งซื้ออ่ะโอ้โหนี่ก็จะเป็นเครื่องของตัวเองนะครับผมนี่เป็นไง
แต่ไม่บอกอ่ะเอาให้มันมี
story ก่อน
story ก่อนแล้วค่อยบอก
นี่
นี่ค่ะ
เดี๋ยวลูกโตแน่นอน
โอ้
กี่มิลนั้นค่อยว่ากัน
ครับผม
ตอนมี story ก่อน ตอนมือแหกก่อน
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวไม่เอา
ใครแหก
ไม่ไหวไม่ไหว
นี่เลยก็ test ให้ผมคิดย่องจะยึดเลย
<laughs>
ไหนๆก็ยึดแล้วก็จ่ายให้ด้วยนะ
โอ้โห อะไรกันครับเนี่ยสวยนะจำได้ไหมสภาพเครื่องเก่าๆตอนนั้นเป็นไงจำได้ปะ
ไม่แต่เก่าๆอะ
เครื่องเก่านั้นก็เก็บมาใส่ก็ถือว่าขี่สนุกอะ
อ๋อนี่นะครับชุดข้างคัดเคิร์ดใหม่หมดนะครับผมนี่ชุดข้างก็ใหม่หมดนะครับนี่นะครับ
ใช่คือช่างเที่ยวก่อนเลยว่าเอาไปคืนใหม่
อ๋อไปกึ่งใหม่
เพราะว่าก่อนตอนไล่นั้นต้องเปลี่ยนใหม่
อ๋อใช่ตอนนั้นที่ว่ามาทำเป็นเดิมแล้วก็ไล่ข้างนั้นก็คือใหม่อยู่แล้วใช่ไหมครับแต่อันนี้เอาไปกึ่งเฉยๆใช่ไหมครับ
ใช่ กึ่งล้างคีบออก
อ๋อล้างคีบออกนี่ไงคีบตรงนี้นะครับ
อันนี้อะไรอะคะ
องศาไอ้รถเดิมๆกับรถแต่งไม่เหมือนกันใช่ไหมช่างตัวก็ต้องทำใหม่เหมือนกันใช่ไหม
อยู่ ที่สุด เพราะว่าองศาเราไปปรับองศาปุ๊บมันได้อย่างเสียอย่าง
อ๋อ อ๋อได้อย่างสีอย่างเลือกเอาว่าจะเอาแบบไหนใช่ไหมครับโอ้นี่เติมอย่างนี้ตัวเอง <laughs> เติมน้ำมันเครื่อง <laughs> สูตรใหม่
เนี่ยมันจะเลี้ยงหมดเลย
อ๋อถ้าเติมข้างบนใช่ไหมครับ
ถ้าเติมข้างล่างปุ๊บกว่ามันจะปั๊มขึ้นมาเลี้ยงอ่ะ
อ๋อนี่เป็นไงสูตรใหม่สูตรใหม่นี่นะครับทุกคน
สึกไปเยอะ แต่ถ้าเติมนี้ปุ๊บมันก็ไหลลงไปเนี่ยเลี้ยงพวกลูกปืนเนี่ยก็แคมพวกนี้
ครับ ครับ
อันนี้เป็นสูตรเฉพาะเลยไหมคะ
ไม่หรอกมันก็ <laughs> จริงๆใครก็ใส่ก็ได้เลยมันไม่ได้เป็นสูตรอะไรขนาดนั้น
แต่ว่าไม่รู้
แต่ว่าบางคนคิดไม่ถึงไง
บางคนคิดไม่ถึงบางคน แต่ประกอบผมก็หยอดน้ำมันมาแล้วแต่ว่าแบบนี้ชัวร์กว่าคือวันนี้ก็ชุ่มหมดเลย
อ๋อเมื่อก่อนก็เป็นการบีบน้ำมันหยอดเฉยๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ผมก็ประกอบผมก็บีบใส่ไว้อยู่แล้ว
ใช่ถ้าบีบ
แต่ว่าบางทีมันโดนไม่หมดอะ
แต่แบบนี้ยังไงก็โดนหมดแน่นอน
แบบนี้ใช่
รับประกันได้เลยว่ายังไงก็ใช่ลื่นแน่นอนสำคัญนะตัวเองรถไม่มีน้ำมันเครื่องนี่บอกเลยสำคัญมาก
รถ ใช่ไอ้รถที่พังอะมันพังตอนสตาร์ทนั่นแหละเพราะบางคนไม่รู้เรื่องจอดทิ้งไว้นานๆมันเครื่องลงมันไหลลงมาค้างที่ก้นหมด
น้ำมันเครื่องมันลงไปหมดแล้วนะ ครับ
กว่ามันจะปั๊มมาพอติดปุ๊บเร่งเลยเรียบร้อยกว่าจะ
โอ้โหติดนะลูกติดได้นะครับ
รถยนต์อย่างนั้นก็บอกให้สตาร์ทเครื่องเดินเบาไว้ก่อน
นี่นะครับผมเป็นเครื่องของเจ๊ปายนั่นเอง
ไป
แน่ลูกโตแน่นอนแต่ไม่บอก step นะครับผมขอให้มันมี story ก่อนแล้วกันเจ๊ปายจะขับไหวปะเนี่ยจะขับไหวไหมเจ๊ปาย
ไว้เดี๋ยวจะขับโชว์ทั้งท้องเลย
ยังไงนะ
ขับโชว์ทั้งท้องเลยแหละ
ยกล้อไหม
ดูห้าวไว้ว่า
ยกล้อไหม
ยกดีจะเหลือเหรอ
เอ้ยยังตัว คิดว่าไงครับ
น่าจะ มูลที่วุ่นวายวุ่นวายมูลที่ วุ่นวายกู้ภัย
ผมว่าน่าจะผมช่างตัวบอกผมว่าน่าจะวุ่นวายมูลนิธิอีกกู้ภัยอีก
เออกู้ภัยได้งานอีก
อันนี้น้ำมันเฟืองท้ายนะครับ นี่เวลาเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนทั้งคู่ใช่ไหมช่างตัว
ใช่มันตอนนี้มันมาทั้งคู่มานะ
อ๋อมันทำมาทั้งคู่แล้วเมื่อก่อนมันเป็นแยกใช่ไหมครับ
เมื่อก่อนแยกพอแยกปุ๊บไอ้ยอดน้ำมันเฟืองท้ายสงสัยยอดเขาไม่ดีเขาเลย
อ๋อ
จัดไม้เป็นคู่เขาฉลาด
เป็น จริงก็ฉลาดจริง
ฝ่ายขายเขาจบมาสูง
เนอะโจสู
แน่นอนแผนตลาดเขาว่า
โอ้โห อันนี้ช่างตัวประกอบเสร็จตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วครับ
เป็นเดือนแล้ว
อ๋อเครื่องเนี่ยนะจะไม่ได้
เป็นเดือน
โอ้โห
ไม่มีโอกาสได้ไม่ได้ลงว่างเลยนั้น
อ๋อไม่ค่อยได้ว่างนะ
ใช่ก็เลยเคลียร์งาน
เคลียร์งานลูกค้านะครับผม
ตอนนี้ก็ออกเยอะแล้วเดี๋ยวมีโปรเจกต์เยอะแยะเลย
อ๋อ
เอาจริงนะปีนี้
เฮ้ยของจริงเอาจริงแล้วปีนี้แกบอก
ปีก่อนเล่นๆอยู่
อ๋อโอเคจัดไปครับ
จริงไม่จริงไม่รู้ไอ้
ช่างโตยมาแล้วอ่ะ
เขาเรียกว่าไฟในตัวมาแล้ว
ไล่ รถทีเจ้าของร้องเจ้าของรถร้องอ่ะ
<laughs>
แต่เมื่อคืนนั้นอ่ะผมร้องบอกตรงเลย
ทำไมครับ
ทำไมอ่ะ
ไอ้ใส่ไฟเบอร์อะไร4-5 ชั่วโมง
อ๋อเฮ้ยผมก็ร้อง <laughs> ผมก็ร้องไอ้บินเนี่ยตัวเองที่กลับดึกๆวันนั้นน่ะ
อ๋อ
มันใส่เฟรมเฉยๆเนี่ย 4-5 ชั่วโมงมันเป็นเฟรมปลอม
ผมคิดว่าไอ้ตอนแรกใส่ของมิลลี่ก่อนดีกว่าคิดว่ามันไม่นานเลย
ใช่
ใส่ไฟเบอร์นิดเดียวผมว่า
ใส่ไปใส่มา
ปกติผมว่าเอาแต่ต้องหย่อนเต็มที่ผมให้มันทำไปผมก็นั่งทำก็หันดูนาฬิกาที
4 ชั่วโมง
4 ชั่วโมงผ่านไปแล้ว ยังใส่ไม่ได้เลย
<laughs> มันใส่ยากมันใส่ยาก
ต้องช่วยกันรุมใส่ยากนะว่าถอดน็อตกันกระจงกระจายพอจะใส่น็อตหาไม่เจอบ้างอะไรบ้างเครื่องมือทั้งร้านยกมาไว้ล้อมรถหมดเลย
กระจุยกระจาย <laughs>
มันบอกอะไรกับบิลลี่
เออ
บอกให้มันไปอยู่สายไอ้ขี่สาย
ชมพิตตี้นะ
ในซอยดีกว่าสายพิตี้ดีกว่าบอก
เออ
สายทำไม่ต้องเอามาสร้างผมดีกว่า
ชมพิตตี้
แป๊บเดียว สายเคลียร์
โอ้ใส่เฟรมกัน4 ชั่วโมง
สมชื่อ
<laughs> จำได้เลยวันนั้นช่างตัวนั่งตรงนี้มองไปดูนาฬิกา หน้าเหวอเลย เพราะตอนแรกว่าจะมาถ่ายคลิปเขาด้วยไงคุยกันว่าเดี๋ยวเอาถ่ายคลิปประมาณสัก3คลิปให้น้องๆดูอะไรประมาณนี้
ก็สมชื่อนี่ไงเกะกะการช่าง
สมควรอ่ะช่างตัวใช่เลยเกะกะการช่าง
เกะกะการช่าง
เฮ้ยตัวเองถือให้เขาเดี๋ยวเขายกให้ช่างตัวแล้วให้ช่างตัวเสียบดีกว่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวยกให้ดูว่าคนเดียวเร็วกว่า
โอ้โห
ตาย
เอาประคอง
หมด
ได้ไม่ได้
หมดประโยชน์ทันที
เอา ช่างตัวบอกไม่ต้อง โอ้โหเสียเรียบร้อยแล้ว
เห็นไหม
เรียบร้อยแล้วครับโอ้โห มันลึงลังนะ
ต้องดึงเลยดิ
ต่างคนต่างดึง โอเค นี่ ก็ทรงรถก็จะประมาณนี้ตัวเอง
เดี๋ยวใส่โช้คใส่รันอินก่อน
นี่
แล้วค่อย
อันนี้ก็สามารถติดเครื่องได้ด้วยอะครับช่างตัว อ๋อ Run-in ก่อน ถ้าสตาร์ทก็คือน่าจะเป็นการติดเครื่องครั้งแรกไหมครับ
ใช่เครื่องครั้งแรกอ่ะมาเพิ่งใส่มันเครื่องเมื่อกี้
ใช่เลย เออใช่ แปลว่าเพิ่งประกอบเสร็จแล้วแต่ว่าอาจจะเอาอะไรอุดไว้ก่อน
ใช่
แล้วก็เพิ่งมาใส่น้ำมันเครื่องแล้วก็เดี๋ยวสตาร์ทนะครับผม โอ้โห อันนี้ก็เป็น step ที่เคยทำมาอยู่แล้วไหมครับช่างตัว
สายพานทำหมดทุก step
ทุก step <laughs> ต้องบอกว่าทุก step ดีกว่า
มันก็ถนัดสายพาน
ไม่ค่อยถนัดนะไม่ค่อยถนัดเลย
พอถูใส่ไปได้
เอามาทำไมไม่รู้นู่นน่ะนู่นไม่ค่อยถนัดเลยนู่นน่ะสายพานล้วนๆบ้างนั่นนะ <laughs> ดูทะมัดทะแมงนะทุกคนนะโอ้ถ้าเป็นผมเนี่ยนะถ้าจะขึ้นขนาดนี้เนี่ยผมต้องว่าต้องมีสัก2 ชั่วโมงนะ
วิลลี่น่าจะสี่
<laughs> นวิลลี่น่าจะ4ครับ โอ้โห
นึกไม่ออก
เอาง่ายๆเลยคือ ถ้าเป็นทั้งคันเนี่ยช่างตัวจำได้ทุกจุดว่าน็อตตัวไหนคือตรงไหนเลยใช่ไหม
จำได้หมด
โอ้โห
เรื่องสายพานจำได้หมดเพราะสายพานเมื่อก่อนรถผมเยอะ
อ๋อเมื่อก่อนเยอะใช่ไหมครับ
มีทุก step รถแข่งผมมีทุก step อะ
ฮะสายพานเนี่ยนะช่างตัว
สายพานตั้งแต่
ไม่ต่ำกว่า5 คันนั่นน่ะ
593 593 693 6 5สายพาน wide open แล้วก็สายพาน open
5 คัน6 คันโอ้โห
5 คัน
ก็เอาง่ายๆคือที่รุ่นแข่งที่ฮิตๆคือมีหมดทุก step
มีหมด
โอ้โห
step ทุกคัน
ถ้าพูดอย่างนี้ก็แปลว่าใน step เล็กจนถึง step ใหญ่นี่ก็คือมีที่ยืนหมด
มีฟุกฟุกฟุก
โอ้โห
ฟุกฟุก
แปลว่าเอาจริงเอาจังนะมีโอนี่นะ <laughs> ของแท้เลยนะช่างตัวนี่ <laughs> จริงนะทุกคนต้องจำให้ดีๆอ่ะ
จะยึดเป็นอาชีพแล้วจะให้เขาเอาตังค์มาให้อ่ะมันไม่ง่ายอ่ะ
ครับ อ๋อมันต้องละเอียดนะ
ใช่ยิ่งยุคช่วงนี้ด้วยขนาดเน้นๆไปยังมีคนมาว่า
ครับผม <laughs> ขนาดเน้นๆไปนะ โอเคก็เดี๋ยวคลิปหน้าไว้เจอกันเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวให้ช่างตัวเนี่ยสตาร์ทรถให้ฟังเพราะว่าคลิปนี้มันยาวเกินไปแล้วนะครับทุกคนขออดความน่าสนใจไว้เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะก็เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าแล้วกันเนาะพี่ปายเนาะ
เดี๋ยวไปติดตามตอนต่อไปหน้านะคะ ว่ารถจะแรง
ใช่ว่าจะสตาร์ทติดหรือเปล่าโหประกอบเครื่องไว้เป็นเดือนแล้วเนี่ยโอ้โหจะมีอะไรหรือเปล่านะก็เดี๋ยวรอดูรอชมกันไปพร้อมๆกันนะครับผมกับคลิปหน้าเราจะมาสตาร์ทเครื่องกับน้องอะไรเนี่ยตัวเอง
น้องพริกขี้หนูค่ะ
โอ้ยพี่ขี้หนู
จะ test ให้จนอยากย่ายแมงมุมเนี่ยสะเทือนเลย
เอ้ยเย็ด <laughs> พริกบวบหรือเปล่าแหมโอเคครับขอบคุณมากครับผมเดี๋ยวเจอกัน EP หน้าครับ
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning.